StashAway CIO Insights.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ StashAway CIO Insights บทวิเคราะห์ที่เขียนโดย CIO Office ของ StashAway วันนี้คุณอยู่กับกิ่ง ธนัดดา จากทีม Client Engagement จะมาอ่านบทวิเคราะห์ให้คุณได้ฟังค่ะ Market Outlook ครึ่งปี 2023 ยังมีแสงสว่างท่ามกลางพายุ ความท้าทายยังคงรออยู่ แต่สถานการณ์ในปีที่ผ่านมาอาจเปิดโอกาสให้สร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นในอนาคต ตั้งแต่เริ่มต้นปี 2023 นักลงทุนส่วนใหญ่ได้เบนความสนใจจากปัญหาเงินเฟ้อ ไปยังการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ ด้วยความกังวลว่าเศรษฐกิจของประเทศพัฒนาแล้ว อย่างสหรัฐและยุโรปจะเข้าสู่ Recession หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอย อย่างไรก็ตามเราได้ผ่านครึ่งทางของปีนี้มาแล้ว และเศรษฐกิจโลกก็ดูเหมือนจะยังเดินหน้าต่อไปได้แบบชะลอตัวลง แม้จะมีทั้งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว ความวุ่นวายในกลุ่มธนาคารของสหรัฐและยุโรป รวมถึงปัญหาเรื่องการขยายเพดานหนี้ในสหรัฐ ขณะเดียวกันตลาดหุ้นกลับปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งขับเคลื่อนจากความตื่นตัวในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI ขณะที่เราเข้าสู่ครึ่งปีหลังของปี 2023 แล้ว StashAway อยากเจาะลึกลงไปว่า อะไรที่ทำให้เศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกยังไม่เข้าสู่ Recession และทำไมเราถึงยังคิดว่ามีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า นอกจากนี้เรายังมองย้อนกลับไปดูภาพรวมในระยะยาว รวมถึงเหตุผลที่เราเชื่อมั่นว่า นักลงทุนยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ 4 Key Takeaways ของเรามีดังนี้ 1. ความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานสหรัฐ ซึ่งมาจากการขาดสมดุลของ Supply Demand หลังเกิดโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐยังเดินหน้าต่อไปได้ และยังเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เฟดยังไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยลง แต่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วของเฟดส่งผลให้ตลาดแรงงานเริ่มกลับสู่สมดุล ทำให้เราคาดว่าอัตราเงินเฟ้อและการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นจะชะลอตัวทั้งคู่ อย่างไรก็ตามการที่อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงกว่า 5% ก็เป็นสาเหตุว่าทำไม Recession ยังน่าจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปมากกว่านี้ 2. อัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อไม่นานมานี้ เกิดขึ้นหลังจากช่วงอัตราดอกเบี้ยขาลงมาตลอด 40 ปี โดยช่วงเวลาดังกล่าว ยิวของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวปรับตัวลดลงเฉลี่ย 0.2% ต่อปี ทำให้ราคาของตราสารหนี้เพิ่มขึ้น 6% ต่อปี ทั้งนี้การที่ยิวได้ปรับตัวขึ้นราว 2% ในช่วงที่ผ่านมา นับว่าเป็นการรีเซ็ตครั้งใหญ่ของตลาดตราสารหนี้ และได้เปิดโอกาสให้ตราสารหนี้สามารถทำผลตอบแทนที่ดีต่อเนื่องไปอีก 10 ปี หากในระยะยาวอัตราดอกเบี้ยลดลงด้วยความเร็วเท่ากับช่วง 40 ปีก่อน ขณะที่ Discount Rate หรืออัตราคิดลดใช้ในการประเมินมูลค่าของหุ้นที่กำลังปรับตัวลดลงเรื่อยๆ ก็จะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นด้วย 3. ในภูมิภาคอื่นๆ นอกสหรัฐ เช่น ยุโรป ซึ่งกำลังเผชิญความท้าทายในแบบเดียวกัน ขณะที่จีนยังไม่ฟื้นตัวจากโควิด-19 ได้ตามคาด โดยญี่ปุ่นเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่อยู่ในจุดที่ดี ซึ่งเราได้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวจากภาวะเงินฝืดที่อยู่มายาวนาน 4. กลยุทธ์การลงทุน ERAA ของ StashAway ยังคงจับสัญญาณได้ว่าเศรษฐกิจอยู่ในภาวะ Stagflation หรือเศรษฐกิจหดตัว แต่อัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง ทำให้เรายังคงให้น้ำหนักกับสินทรัพย์ปลอดภัย ได้แก่ ตราสารหนี้ระยะสั้น หุ้นกลุ่ม Defensive และทองคำ ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อพอร์ตในช่วงที่เผชิญความท้าทายทั่วโลกตลอด 6-12 เดือนข้างหน้า ความแข็งแกร่งในตลาดแรงงานสหรัฐอาจเป็นสาเหตุที่ Recession ยังมาไม่ถึง นักลงทุนต่างมีคำถามกันมาตลอดปีว่าสหรัฐจะสามารถหนี Recession พ้นหรือไม่ โดยคำตอบขึ้นอยู่กับว่าตลาดแรงงานจะทนแรงกดดันของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่เร็วที่สุดตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 ได้อีกนานแค่ไหน เนื่องจากตลาดแรงงานสหรัฐยังคงแข็งแกร่งกว่าที่คาด จากการขาดสมดุลของ Supply Demand หลังวิกฤตโควิด-19 และการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ตลาดแรงงานเป็นปัจจัยหลักต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในสหรัฐ ความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ เนื่องจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคคิดเป็นประมาณ 70% ของ GDP สหรัฐ โดยการใช้จ่ายของผู้บริโภคได้เติบโตเป็นพิเศษในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เนื่องจากผู้บริโภคเก็บเงินได้มากขึ้นตลอดช่วงการระบาดของโควิด-19 จากมาตรการล็อกดาวน์ที่ทำให้ผู้บริโภคไม่สามารถออกไปใช้เงินนอกบ้านได้ และการที่รัฐบาลประเทศต่างๆ ออกนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในช่วงโควิด-19 การจับจ่ายซื้อสินค้า เช่น คอมพิวเตอร์ หรือเฟอร์นิเจอร์ เติบโตขึ้นอย่างมาก และกำลังกลับสู่ภาวะปกติในช่วงก่อนเกิดโรคระบาดแล้ว แต่ภาคบริการยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากผู้บริโภคอยากใช้เงินเพื่อซื้อประสบการณ์ที่พวกเขาโหยหาตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เช่น ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือซื้อตั๋วคอนเสิร์ต Taylor Swift ทั้งนี้ demand ที่แข็งแกร่งในภาคบริการ เกิดขึ้นในช่วงเดียวกับที่สหรัฐกำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนแรงงาน ส่วนหนึ่งเกิดจากการสับเปลี่ยนตำแหน่งงานในช่วงโควิด-19 รวมถึงแรงงานวัยเบบี้บูมเมอร์ที่เกษียณเร็วขึ้นในช่วงโรคระบาด ทำให้ Labor Force Participation หรืออัตราการมีส่วนร่วมของแรงงานปรับตัวลดลง โดยจำนวนแรงงานหายไปเกือบ 2 ล้านคนเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด-19 ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ค่าจ้างแรงงานและค่าบริการเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะกับบริษัทที่สามารถผลักภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นไปให้ผู้บริโภค ทั้งนี้เงินเฟ้อในภาคบริการนั้นเป็นสาเหตุหลักของอัตราเงินเฟ้อโดยรวม โดยในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา อัตราเงินเฟ้อในภาคบริการหรือ Service Inflation ยังอยู่ในระดับสูงที่ 6.2% ซึ่งสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อโดยรวมที่ 3% ในท้ายที่สุดเราเชื่อว่าผลกระทบของปัจจัยเหล่านี้จะเริ่มลดลง เมื่อตลาดแรงงานกลับเข้าสู่จุดสมดุล อย่างไรก็ดีความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน อาจทำให้ Recession เกิดขึ้นช้าลง นโยบายที่เข้มงวดของเฟดจะส่งผลต่อเศรษฐกิจในที่สุด ทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวอาจทำให้เฟดต้องรักษาอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงนานขึ้น เพื่อลดความร้อนแรงในตลาดแรงงาน และหลีกเลี่ยง Wage Price Spiral ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อค่าจ้างแรงงานและราคาสินค้าเพิ่มขึ้นเป็นวัฏจักร จนนำไปสู่ปัญหาเรื้อรังที่เป็นสาเหตุของภาวะเงินเฟ้อยืดเยื้อในช่วงปี 1970 ถึง 1980 โดยปัจจัยเหล่านี้ยังเพิ่มโอกาสที่จะเกิด Recession ในอนาคตข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเฟดได้ส่งสัญญาณแล้วว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 1-2 ครั้งในปีนี้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตทั้งแง่บวกและลบ สำหรับแง่ลบอาจเกิดขึ้นหากราคาพลังงานหรือสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้นอีกอย่างรวดเร็ว จากสาเหตุเช่น จีนออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือเกิดความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้อัตราเงินเฟ้ออาจกลับขึ้นมาสูงอีกครั้ง จนเฟดต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ในแง่บวก soft landing หรือการหลีกเลี่ยง recession ก็อาจเกิดขึ้นได้ หากเฟดใช้นโยบายทางการเงินได้อย่างเหมาะสม ในขณะที่ตลาดแรงงานค่อยๆ ลดความร้อนแรง ส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐไม่เข้าสู่ recession แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นี้ soft landing จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเฟดออกนโยบายดังกล่าวในเวลาที่ถูกต้อง ความท้าทายในช่วงนี้อาจเปิดโอกาสให้เราสร้างผลตอบแทนได้มากขึ้นในระยะยาว ที่ StashAway หนึ่งในความเชื่อหลักของเราคือ การมองภาพในระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างความมั่งคั่ง โดยเฉพาะเมื่อเราได้เห็นความผันผวนของตลาดตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา และเราเชื่อว่าการเรียนรู้จากสถานการณ์ในอดีตจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุน เพราะอันที่จริงการศึกษาเทรนด์ต่างๆ ย้อนหลังไปหลายสิบปี จะทำให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้น และทำให้เราเห็นแนวโน้มในอนาคตได้ดีขึ้นด้วย อัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาลงตลอด 4 ทศวรรษ เป็นปัจจัยขับเคลื่อนผลตอบแทนตราสารหนี้ ตลาดตราสารหนี้เป็นขาขึ้นมาตลอด 40 ปี นับตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วและรุนแรงเพื่อจัดการเงินเฟ้อ จนทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 20% หลังจากเฟดประกาศชัยชนะในการต่อสู้กับเงินเฟ้อ ทำให้อัตราดอกเบี้ย ซึ่งณขณะนั้นอยู่ที่ 10% รวมถึงยิวของตราสารหนี้กลับตัวเป็นขาลงนับตั้งแต่นั้นมา โดยยิวของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวลดลงเฉลี่ยราว 0.2% ต่อปี ตลอดช่วง 4 ทศวรรษหลัง ซึ่งยิวที่ลดลงนี้เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ได้แก่ การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัว การควบคุมอัตราเงินเฟ้ออย่างมีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนแปลงด้านประชากรและเทคโนโลยี รวมถึงการออกมาตรการ Quantitative Easing หรือ QE อย่างไรก็ตามโดยปกติราคาของตราสารหนี้จะสวนทางกับยิว ทำให้ในช่วงดังกล่าวแม้ยิวจะปรับตัวลดลง แต่ราคาของตราสารหนี้ปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้ผลตอบแทนโดยรวม รวมทั้งยิวและราคาที่เพิ่มขึ้นของพันธบัตรรัฐบาลระยะยาว ขึ้นไปมากกว่า 17 เท่า หรือเท่ากับ 7.5% ต่อปีในช่วงเวลาดังกล่าว Great Reset หลังการปรับตัวลงครั้งใหญ่ในตลาดตราสารหนี้ สถานการณ์ดังกล่าวได้เปลี่ยนแปลงไปในช่วงปีที่ผ่านมา หลังเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว เพื่อต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อที่สูงสุดนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 ซึ่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ ส่งผลให้ตลาดตราสารหนี้ปรับตัวลดลงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ โดยตลาดตราสารหนี้สหรัฐปรับตัวลดลงถึง 13% ในปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามด้วยยิวที่ปรับตัวสูงขึ้น 2-3% มาอยู่ในระดับเดียวกับช่วงต้นทศวรรษที่ 2010 ทำให้เกิดการรีเซ็ตครั้งใหญ่ในตลาดตราสารหนี้ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่สำคัญมาก เนื่องจากเป็นการสร้างรันเวย์ให้ตราสารหนี้สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ไปอีก 10 ปี หากยิวปรับตัวลดลงต่อเนื่องในระยะข้างหน้า อัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้น เช่นเดียวกันสำหรับหุ้นในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา ตลาดหุ้นสหรัฐทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง เห็นได้จากดัชนี S&P 500 ที่ปรับตัวขึ้น 81 เท่า หรือราว 11.5% ต่อปี โดยอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงก็เป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นเช่นกัน เนื่องจาก Discount Rate ที่ลดลงจะเพิ่ม Present Value ของเงินปันผลที่จะได้รับในอนาคต ซึ่งทำให้มูลค่าของหุ้นเพิ่มขึ้น นอกจากนี้การดำเนินนโยบาย QE นับตั้งแต่ปี 2008 หลังเกิดวิกฤตการเงินโลก ได้เพิ่มสภาพคล่องในระบบการเงินอย่างมาก ส่งผลให้ยิวของพันธบัตรรัฐบาลต่ำลง และทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงลดต่ำกว่า 0% ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการกู้ยืมและการลงทุนของภาคเอกชน ปัจจัยดังกล่าวทำให้นักลงทุนหันไปหาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น ทำให้ผลตอบแทนของหุ้นนับตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมา แข็งแกร่งกว่าสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา ได้แสดงให้เห็นถึงพลังของผลตอบแทนทบต้น และความสำคัญของการ Stay Invested ในช่วงตลาดผันผวนได้เป็นอย่างดี จีนเผชิญปัญหาการเติบโต ในขณะที่ญี่ปุ่นกำลังสดใส สำหรับภูมิภาคอื่นๆ นอกสหรัฐ เรายังเห็นสถานการณ์ที่หลากหลายออกไป โดยยุโรปมีปัญหาคล้ายคลึงกับสหรัฐ ด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ยังสูง โดยเฉพาะอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ Core Inflation ซึ่งทำให้ธนาคารกลางยุโรปและธนาคารกลางอังกฤษอาจต้องปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกในปีนี้ ขณะที่เศรษฐกิจของจีนยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ตามที่คาดหวัง โดยการยกเลิกมาตรการ Zero COVID ไม่ได้กระตุ้นให้การจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นอย่างที่คาด รวมถึงเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว ส่งผลกระทบต่อการส่งออกของจีน แต่ที่น่ากังวลมากกว่าคืออัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วจนอาจติดลบ รวมถึงหนี้สาธารณะที่สูง และความอ่อนแอในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ยังคงเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีน เหตุผลข้างต้นทำให้ธนาคารกลางจีนดำเนินนโยบายที่ตรงกันข้ามกับประเทศส่วนใหญ่ของโลก เช่น การลดอัตราดอกเบี้ย แต่ข้อจำกัดที่สำคัญของจีนคือ รัฐบาลมีเป้าหมายระยะยาวในการลดหนี้สาธารณะ จึงอาจไม่สามารถใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ได้ ขณะที่ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศมหาอำนาจที่เศรษฐกิจอยู่ในจุดที่ดี เห็นได้จากธนาคารกลางญี่ปุ่นยังคงผลักดันนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลาย เพราะมีเป้าหมายรักษาอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ที่ระดับ 2% อย่างต่อเนื่อง จากที่เคยอยู่ในระดับต่ำมากตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้แม้ว่าโอกาสในระยะสั้นของนักลงทุนจะมีไม่มากนัก เนื่องจากตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วตั้งแต่ต้นปี แต่การที่รัฐบาลญี่ปุ่นมีนโยบายปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มผลกำไรให้ภาคเอกชน จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจญี่ปุ่นให้เติบโตต่อไปได้ในระยะยาว ERAA ระบุว่าเศรษฐกิจยังอยู่ในภาวะ stagflation และยังเน้นรับมือความไม่แน่นอนในระยะข้างหน้า ในช่วงสิ้นปี 2022 กลยุทธ์การลงทุนของเรา หรือ ERAA จับสัญญาณได้ว่าเศรษฐกิจได้เปลี่ยนผ่านจากภาวะ inflationary growth ไปสู่ภาวะ stagflation ซึ่งเป็นภาวะที่การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัว และอัตราเงินเฟ้อสูง แต่ชะลอความร้อนแรงลง ทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเน้นการตั้งรับมากขึ้น เพื่อให้สามารถก้าวผ่านความผันผวนในตลาดไปได้ ทั้งนี้การจับสัญญาณครั้งล่าสุดของ ERAA แสดงให้เห็นว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงหดตัว และแม้ว่าเงินเฟ้อได้ปรับตัวลดลง แต่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ Core Inflation ซึ่งไม่รวมราคาอาหารและน้ำมันยังคงยืดเยื้อ นอกจากนี้ยังมีความไม่แน่นอนว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไรในระยะสั้น เท่ากับว่าการตั้งรับยังเป็นการรับมือที่ดีที่สุด เรายังคงรักษา Asset Allocation ของพอร์ตให้ Defensive ตราสารหนี้ระยะสั้นยังคงน่าสนใจ ด้วยยิวที่ค่อนข้างสูงและความเสี่ยงที่ต่ำ เช่น พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นที่ปัจจุบันให้ยิวที่ 5.4% ต่อปี ขึ้นจาก 4.5% เมื่อช่วงต้นปี ทั้งนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ซึ่งจะทำให้ยิวอาจขึ้นไปได้อีกเช่นกันในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า ขณะที่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวจะได้รับประโยชน์เมื่อเศรษฐกิจชะลอตัว และเมื่อวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นใกล้ถึงจุดจบ สุดท้ายแล้วการเติบโตทางเศรษฐกิจยังน่าจะชะลอตัวลงอีกในระยะข้างหน้า ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อกำไรของบริษัทต่างๆ จึงทำให้สินทรัพย์ Defensive มีแนวโน้มทำผลตอบแทนได้ดีในภาวะเช่นนี้ นอกจากนี้เรายังคงให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่จะได้รับประโยชน์จากการพัฒนา AI เมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจเริ่มแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ การกระจายการลงทุนไปยังตลาดหุ้นนอกสหรัฐยังมีโอกาสที่ดี โดยเฉพาะในตลาดหุ้นญี่ปุ่น ซึ่งนักลงทุนจะได้รับประโยชน์จากปัจจัยบวกทางเศรษฐกิจตามที่กล่าวมาข้างต้น ขณะที่ทองคำยังถือเป็นสินทรัพย์สำคัญในพอร์ตของเรา เนื่องจากมีค่า correlation ต่ำ หรือความสัมพันธ์กับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆค่อนข้างต่ำ ซึ่งช่วยปกป้องพอร์ตในช่วงตลาดผันผวนได้ เห็นได้จากช่วงครึ่งปีแรกที่ทองคำสามารถทำผลตอบแทนที่ดี เนื่องจากนักลงทุนต้องการหลบภัยท่ามกลางความวุ่นวายในกลุ่มธุรกิจธนาคาร Stay invested คือปัจจัยสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง การจับจังหวะซื้อขายเป็นเรื่องยากมาก แม้กระทั่งนักลงทุนมืออาชีพที่มีประสบการณ์สูงยังไม่สามารถทำได้ถูกต้องทุกครั้ง เมื่อพิจารณาสถานการณ์เมื่อเร็วๆนี้ นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่ได้คาดว่าหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่จะปรับตัวขึ้นมากกว่า 40% ซึ่งทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แต่ถ้าเรา stay invested ในพอร์ตที่มีการกระจายการลงทุนที่ดี ซึ่งมีสัดส่วนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ตามการวิเคราะห์ของ ERAA เราก็จะยังได้รับประโยชน์จากการปรับตัวขึ้นครั้งนี้ ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าการจับจังหวะซื้อขายเป็นเรื่องยาก และนี่คือเหตุผลว่าทำไม StashAway จึงเชื่อมั่นในการลงทุนแบบ DCA หรือ Dollar Cost Averaging ซึ่งเป็นการลงทุนอย่างเป็นระบบด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่คำนึงถึงภาวะตลาด เพราะการ Stay Invested และการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ยังเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว และบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณ ให้ลองนึกว่าคุณเป็นกัปตันเรือที่แล่นอยู่ในมหาสมุทร แม้ลมเปลี่ยนทิศจะทำให้เรือออกนอกเส้นทางไปบ้าง แต่จุดหมายสุดท้ายคือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรยึดเอาไว้ให้มั่น และนี่ก็คือทั้งหมดของ StashAway CIO Insights ในเดือนนี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบค่ะ และสำหรับ episode ต่อไปจะมีอะไรน่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีก ต้องรอติดตามกันในเดือนหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel ของ StashAway เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกเรื่องการเงินและการลงทุน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ